เร็วเหมือนกับลงขันไอ้ไหล่ไอ้ขาหมูหน่อยเร็วนะเออ ทำไมมึงไม่ใช้บริการไอ้เกอร์ผมเอะใจว่าคดีเนี้ยนะครับนะมันเป็นคดีที่อยู่ภาคอีสาน ทำไมไอ้พ่อกดผมเนี่ยทำไมไม่ใช้บริการไอ้เกิบวะ ไอ้เกิบก็เป็นทนายกลับไปใช้ใช้บริการอินฟู เออแปลกไหม ทั้งที่ไอ้เกิบก็อยู่ในพื้นที่อีสานจากสกลนครมาร้อยเกินไม่ได้ไกลเลย แต่ไม่ใช้ไอ้เกิบมึงหักหน้าไอ้เกิบนะเนี่ย อ่ะพ่อกด พ่อกดกำลังหักหน้าไอ้เกิบอ่ะเนี่ย จริงไหมครับเออ ทำไมมึงไม่ใช้บริการทนายเกิบวะ ชนะใสๆนะพี่ชัยนรินทร์ก็งงไหมพี่ชัยนรินทร์ พี่แววสวัสดีครับทำไมไม่ใช้ทนายไอ้เกิบวะชนะใสๆชนะทุกคดี มึงอยู่ยันมึงมาโดนคดียันร้อยเกินเมื่อแต่มึงใช้ทนายอินฟู นะ เออเพราะฉะนั้น มึงกำลังหักหน้าไอ้เกิบอยู่ นะ มึงไม่เรียกใช้บริการไอ้เกิบ นะ เออฝากไว้ให้คิด นะครับกับนิทานนี้ผมขอ เอฟ ซี หกร้อยฝากคนหกร้อยแปดสิบสามคน ขอหัวใจสามดวงให้กับกุมารละแคะครับ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา อ๋อเกือบไม่ผ่านเหรอ ขอหัวใจสามดวงให้กับกุมารละแคะครับพรุ่งนี้พวกเราส่งใจเชียร์ ไปลุ้นกันว่า พ่อกฎของผม จะติดคุก หรือจะรอดคุก จะเสียเงินประกันตัวเท่าไหร่ นะครับแล้วจะได้ถูกคัดค้านการประกันตัวจะได้ประกันตัวไหมรอฟังคำสั่งศาลในวันพรุ่งนี้ สะใจยิ่งนักสะใจกุมารโคงที่กุมารแคะไปยื่นคัดค้านการประกันตัว แมงดาอย่างมึงต้องเจอแบบนี้ เข้าใจไหมพอกด อายุห้าสิบฝ่าปรับปรุงตัวซะ ทำตัวใหม่ซะ เที่ยวด่าคนนู้นเที่ยวด่าคนนี้เป็นไงสุดท้ายโดนคดีฟาร์มาอีดำเห็นห่วงไหม ฮะ อีดำแซะเห็นห่วงไหม ส่วนอีดำแซะค่ะ ขับรถอกหักเปิดเพลงรักคุดกลับบ้านอีกอืมกระแลงกระแลงนิทานนี้ อีกกระแลงตัวนี้นะคะ ขับรถเปิดเพลงเศร้าค่ะกลับบ้านนะ เปิดเพลงอะไรนะแสงเทียนอะไรนะ อะไรนะแสงเทียนอะไรนะเทียนกับไฟอะไร คือเพลงแนวอกหักมึงเป็นอะไรมึง มึงเห็นยายไปให้กำลังใจไหลส่วนมึงไม่มีใครนั่งไปด้วยเหรอ ไอ้ซอกไปไหนไอ้ซอกไปไหน สวัสดีครับสวัสดีท่านครับไอ้ซอกไปไหนครับ ฮะไอ้ซอกหายไปไหน ทิ้งกันแล้วหรือว่ายังไง ไปศาลคนเดียวไม่มีใครไปเป็นเพื่อนกระแลงกระแลง นะ คอตกกลับบ้านเลยขับรถกลับบ้านคอตก ไม่น่าเลย วันนี้เราช้ำใจ ที่ทำไมแม่ของเรา ไปให้กำลังใจไหล ทำไมไม่ให้กำลังใจเราเลย เราเสียใจ เรียกร้องความสงสารดีฝ่ากลับบ้านเปิดเพลงเศร้าๆดีฝ่า นะกระแลงกระแลงดัจจริตดัจจริตคนอะไรก็ไม่รู้กระแดะมากเลย นะวันนี้เราจะไม่พูดอะไร เราจะขับรถเรียกคะแนนสงสารกลับบ้านเปิดเพลงเศร้าๆเขาคอ นะคนในครอบครัวก็ไม่ไม่ไม่มาให้กำลังใจเรา นะคะคนในครอบครัวไปให้กำลังใจไหลหมดเลย นะคะวันนี้เราก็เลยต้องต้องมาลูกไม้แบบว่า เศร้าๆไว้ก่อน นะนะคะคนอะไรอะไรดัจจริตดัจจริต ไม่เคยพบไม่เคยเจอ นะครับ คือเสแสร้ง ทำตัวน่าสงสารก็ขอเงินหลังบ้าน กระแลงกระแลงจริงๆ เติมก่อนเติมก่อนเดี๋ยวมาเล่นอีกดำก่อนนี้ พอกด พอกดเอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้รอชมพรุ่งนี้ พอที่ผมตอนนี้ผมให้สายข่าวผมอยู่บนพื้นที่แล้ว สายข่าวผมไปเปิดห้องอยู่ที่อ่าร้อยเกินแล้ว นะสายข่าวผมนักข่าวภาคสนามได้ลงพื้นที่แล้ว เดี๋ยวรอรู้พรุ่งนี้ว่านะไอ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 พอกดผมเนี่ยนะพ่อตาผมเนี่ย จะได้ประกันตัวป่ะอืม เข้าใจป่ะเออพ่อตาพ่อตา ไอ้กดเป็นพ่อตาผมนะรู้ยัง ไอ้กดนี่เป็นพ่อตาผมในอนาคตนะ เออรู้ยังพรุ่งนี้เรามารอดูว่าพ่อตากดของผมเนี่ยนะจะเป็นไงเราพักเรื่องของพ่อตากดไว้ก่อน นะนะพ่อตาหนักนิดหนักนิดเบาหน่อยก็พายกันนะพ่อตานะ แอบดูอยู่ใช่ไหมล่ะเปิดแอร์นอนอยู่ในห้องดูอยู่ใช่ไหมล่ะว่าคืนนี้จะได้อ้วนยังไงจะได้ขาหมูไงใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะเออดูดูคอนเทนต์ไปก่อนนี่ถึงทีกูบ้างแล้วไอ้ฟัด นะ มึงนี่แม่งมามาหาอีนี่ก่อน เอฟ ซี เอฟ ซี อีกระแรงดำอ่ะ มันขับรถ เรียกร้องความสงสาร กลับบ้าน นะ เรียกร้องความสงสารกลับบ้าน เศร้า นี่แค่ไปศาลไคฟง ยังเรียกร้องคะแนนความสงสารขนาดนี้ เดี๋ยวถ้ายายไปเที่ยวทะเลขึ้นมา อีพวกนี้ดิ้นกันชักแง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 ก <laughs> เมื่อวานก็มีประเด็นเรื่องกุ้ง นะ กูแดกกุ้งจนมึงเมื่อวานนี้แดกกุ้งจนคอเลสเตอรอลขึ้นสูงเลยสี่ปี๊ดเลย นะครับสี่อีแซะ อีแซะ อกหักเหรอ มึงตอบกูหน่อยเดี๋ยวว่าไม่สอบไม่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังจะไล่เลียงนิทานเรื่องลูกอมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลูกอมกูกำลังมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูจะเล่านิทานเรื่องลูกอมให้มึงแป๊บหนึ่งมึงใจเย็นอีแซะ มึงใจเย็นเย็น นะ เอฟ ซี ครับ อีแซะ อกหัก จากหนุ่มสวนส้ม สายข่าวรายงานมา กูเป็นไอ้หนุ่มสวนส้มก็ไม่เอาหรอกคนอะไรกระแล่งขนาดนี้กูไม่เอา จริงๆ ไม่เอาครับเพราะผมเป็นไอ้ผมเป็นไอ้หนุ่มสวนส้มผมก็ไม่เอาหรอกคนอะไรกันกระดีกระดากระลิกกระลีกระดีกระดัน ไม่ไม่สมควรที่จะเป็นแม่พันธุ์ไม่เอาหรอก นะครับผู้หญิงพันธุ์นี้ ไม่สมควรที่จะมาเป็นแม่พันธุ์ใครนะคะ ฝากไว้ให้คิด ขอโชคขอก็ขอแสดงความยินดีกับไอ้หนุ่มสวนส้มด้วยนะคะ ที่ มึงได้ออกไปจากชีวิตอีอีกระแหล่งตัวนี้มึงเชื่อกูเลยมึงออกไปเถอะมึงอย่าไปคบกับมันเลยเฮียมึงคิดดูมันด่าพ่อด่าแม่มันอ่ะ มึงจะไปเอามันได้ยังไง ทวงตังผัว มึงเห็นตัวอย่างหรือยังผัวเก่ามันทวงตังผัวชิบหายเลยมึงเห็นหรือยัง ฮะ เดี๋ยวมึงมีอะไรกับมันไปเนี่ยมันมันมันเรียกค่าเสียหายมึงนะไอเสียสวนส้ม มึงเห็นหรือยังเนี่ยมันหัวหมอมึงจะเอาเมียหัวหมอหรือมึงจะเอาเมียหัวหมามึงก็เลือกเอาไอ้ส่วนส้มจริงๆกูไม่เอาหรอกชิบหาย มีเมียพันนี้ ไอ้ชิบหายทวงตังสี่พันทุกไรสี่พันสี่พันจงมาสี่พันจงมาสี่พันจงมา นะครับ มึงเอามาไปทำเมียนะไอ้เสียส่วนส้มมึงฟังกูให้ดีนะ มึงเอาอีดำแซะไปทำเมียนะเดี๋ยวมึงถูกฮุบสมบัติหมดแหละ แม่มึงมันก็ไม่รัก มึงเชื่อกูดิ แม่มึงมันก็ไม่รักหรอกมึงดูอย่างอดีตผัวมันดิ แม่ย่าในทานเรื่องเนี้ยมันยังไม่เห็นใจเห็นหัวแม่ย่ามันเลย มึงเห็นหรือยังกันอะ มันไม่ได้เห็น